เขาบอกว่าเป็นร้านที่ลูกชิ้นเต้นได้เด้งดึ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 งครับเป็นลูกชิ้นปลาแท้จุดเด่นเลยของที่ร้านนี้นะครับเป็นบะหมี่แห้งที่ใส่แบบว่าเป็นซอสเปรี้ยวเขาบอก เราไม่ได้กินบะหมี่อย่างนี้นานแล้วไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว สวัสดีครับอยู่ผม ARTEAT-EATART นะฮะโอ้โหวันนี้ช่างเป็นวันที่แดดร้อนแรงมากอีกหนึ่งวันนะครับนี่เราอยู่ใจกลางเมืองนะฮะเราเยาวราชนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนทรงวาดผมบังเอิญเนี่ยไปเจอเหล่าซือหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขารีวิวร้านนี้มาเขาบอกว่าเป็นร้านที่ลูกชิ้นเต้นได้พอบอกเป็นลูกชิ้นเต้นได้นะครับแล้วพอผมไปดูเนี่ยลูกชิ้นเต้นได้จริงครับแบบว่าเด้งดึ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 งครับเป็นลูกชิ้นปลาแท้ลูกชิ้นปลาแท้ที่ใช้เนื้อปลาทะเลจริง ๆ ที่ไม่มีอะไรมาผสมเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูเหมือนจะธรรมดานะแต่จริงๆแล้วมันมีความน่ากินในตัวซึ่งผมเห็นมานานแล้วผมก็เลยอยากลองวันนี้นะฮะก็เลยได้มีโอกาสนะครับลองมารีวิวดูหน่อยฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้บอกความอร่อยนะครับว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยเนื้อเขาดีไหมเส้นดีไหมน้ำซุปดีไหมนะครับก็จะได้รีวิวบอกต่อพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูเลยฮะซึ่งร้านเนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับใครมาสำเพ็งเยาวราชเนี่ยคือมาได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นตรงนี้จะเป็นเส้นถนนทรงวาดแขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์นะครับแถวๆเนี้จะเป็นโรงเรียนเก่าของผมเองนะครับโรงเรียนคนหล่อนะครับ จริงๆแล้วผมเคยเรียนวัดเกาะวัดเกาะสัมพันธวงศ์นี่ลืมบอกร้านที่เรามากินวันนี้นะครับคือชื่อร้านว่าลิ้มเล่าซา ลิ้มเล่าซาเจ้าเก่านี่เลยลิ้มเล่าซาเจ้าเก่าลูกชิ้นปลาเต้นได้หรือใครที่ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนะลองมาแถวนี้ดูว่าคาเฟ่เยอะมากผมผ่านมาตั้งแต่สมัยเด็กอะคาเฟ่ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะตอนนี้คือเป็นจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินสถานที่ถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากแล้วตรงเนี้ย street art มากเลยคือมีแต่คนมาถ่ายรูปนั้นนะแล้วผมบอกได้เลยนะคุณอาหารตาด้วยมีแต่ขาวๆนั้นห่อเจี๊ยห่อเจี๊ยเลยอะจริงๆนะคุณมานะสำหรับร้านนี้นะครับเปิดสามโมงสามโมงปิดสามทุ่มเปิดทุกวันจริงๆนี่อยู่ใกล้ๆบ้านเราแต่เราไม่เคยมากินเลยนะวันนี้ต้องขอลองชิมหน่อยก็เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรมาชิมกันบ้างพูดพูดมากเกินไปนี่อันนี้ขอฟังก่อนถ้าสมมติผมพูดมากเกินไปอ่ะพี่ๆคอมเมนต์มาได้นะครับถ้ารำคาญเดี๋ยวผมจะพูดให้น้อยลงเออมาถึงผมก็กินเลยนะพวกพี่อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายเพราะผมก็ไม่ค่อยมีหรอกความรู้อ่ะส่วนมากจะไร้สาระมากกว่าถ้าผมเดี๋ยวลองไปสั่งแล้วมาชิมกันดูครับ ก็สำหรับใครที่ดูเนี่ยจะสั่งมีแก๊ปนะสั่งแก๊ปได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นแก๊ปมาส่งอยู่นี่ บะหมี่แห้งแห้งเนี่ยเขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านเลยนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าจุดเด่นเลยของที่ร้านนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่เป็นของคุณเปอร์นี่หอยเปอร์นะเปอร์จะเป็นเส้นหมี่ต้มยำเส้นหมี่ต้มยำส่วนผมมันถ้าเป็นน้ำอ่ะวันนี้ขอไม่ไม่โดนเส้นใหญ่อะไรมากนะครับขอเป็นเกี๊ยวหมี่เกี๊ยวหมี่เด็กๆกินนะฮะก็คือที่สำคัญเลยก็คือเป็นบะหมี่แห้งที่ใส่แบบว่าเป็นซอสเปรี้ยวจะเหมือนชิโชอ่ะอันนี้ก็คือไม่เคยอันนี้ก็ต้องมาลองกันนะครับลิ้มเล่าซากับลิ้มเหล่าโง่นี่เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าเคยกินอยู่ลิ้มเหล่าโง่แต่ว่าไม่รู้ว่าลิ้มเล่าซานี่คือเขาเป็นเครือญาติกันเหมือนกันฮะก็สำหรับร้านนี้เนี่ยคือขายอยู่ตรงนี้มา คู่ๆกันนะฮะกับลิ้นเหล่าเนี่ยเกือบ แปดสิบ ปีโดยประมาณ จากที่ฟังเฮียแกเฮียแกบอกนะก็คือแบบขายมานานผมอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กอะผมเรียนแถวๆนี้ผมก็ไม่เคยแวะกินของแถวนี้เลยนะคือก็กินเต็มที่ก็นั่งเรียนหรือว่าเราเป็นเด็กเราไม่ค่อยสนใจหรอกนะพวกความอร่อยความอร่อยเนาะมาโดดน้ำแถวนี้เฉยใครเคยโดดน้ำผมลองคอมเมนต์เข้ามานะใครเขาจะมาเคยโดดน้ำผมครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันมาโอเลอันนี้เหมือนจะเป็นบะหมี่เส้นแบนนะครับ นี่ ความหอมมันจะเหมือนแบบอันนี้เลยวะจะเหมือนคล้ายๆแบบขนมจีบอะ
เพราะเขาใช้ซอสเปรี้ยวด้วยแบบมันเลยแบบออกคล้ายๆ
ใช่มีว้ามีความซอสเปรี้ยวที่เอาไว้จิ้มกับพวกขนมจีบอะไรอย่างนี้อืมคือแบบกลิ่นหอมเลยอะแล้วมันมีความกระเทียมอะพี่ว่ากินเปล่าๆไม่ต้องปรุงนี่พี่ว่าอร่อยละหนูแค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วอะมาขอลองเส้นก่อนนะครับก่อนที่จะไปลูกชิ้นเนาะ อืมเราไม่ได้กินบะหมี่อย่างนี้นานแล้วพี่ว่าพี่เคยพูดนะว่าเป็นบะหมี่ที่เด็กชอบบะหมี่แห้งที่เด็กชอบแล้วนี่คือแบบนุ่มๆละมุนเลยอะเปอคือเส้นเขาไม่ได้เหนียวขนาดแบบว่าต้องใช้แรงหรือใช้อะไรเลยนะคือแบบเส้นนุ่มมากนะ นุ่มจริง เหมือนกินแผ่นห่อเกี๊ยวอะอืมคือความรู้สึกมันได้เลยรสชาติแบบอ่อนๆมันๆมันว้าวอะแล้วนี่นี่อะไรอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตั้งชายตั้งชาย
อ่าตั้งชายนี่คุณไม่ต้องปรุงครับผมว่าถ้าคุณใส่พริกไทยพริกเข้าไปคุณก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นรสชาติเลอะต่อปากอะแต่นี่คือแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว โดนไอตัวเมื่อกี้ตั้งฉายเหรอก็จะมีเค็มหน่อยๆแต่พี่ชอบอ่ะเหมือนนี่ต้องเป็นร้านประจำให้ลูกแล้วเดี๋ยวต้องให้ลูกกินกินเส้นแบบนี้แล้วโอทีเด็ดเหรอนี่ลูกชิ้น
เออ
ลูกชิ้นเต้นได้ครับลูกชิ้นปลาเต้นได้ฮะ
แล้วมันดึงมากเลยนะ
มันมันเด้งได้
อย่าเด้งลงพื้นมาหลังแล้วขึ้นมากิน
ป้อนเหมือนกัน <laughs> อันเนี้ยคือเคยมีคนมาพิสูจน์แล้วครับเขาปาลงโต๊ะเนี่ยปุ้งเด้งไปครับสามอาทิตย์ลูกชิ้นยังไม่หล่นกลับมา
ว่าหายวะ
เนี่ยก็เนี่ยดูดูดูตามฝาบ้านตามเนี่ยหลังคานะอยู่ตามร้านนี่แหละแต่ว่าพอเฮียแกทำให้ดูเด้งจริงครับเพราะว่ามันเป็นลูกชิ้นปลาที่ใช้ปลาล้วนๆไม่มีแป้งผสมเลยฮะแล้วก็เป็นปลาทะเลด้วยแต่อันนี้เราก็ไม่ได้ถามนะว่าเป็นปลาอะไรก็เดี๋ยวลองชิมก่อน
ผมว่ามันนุ่มแน่นอนอ่ะ
นุ่มเลยนุ่มแล้วมีรสชาติว่ะ อืมนุ่มๆละเอียดแต่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงกับเละมากนะมีความเด้งอ่ะกัดเข้าไปแล้วมีความเด้งแบบสู้ฟันสู้ลิ้นเลยอ่ะนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันเนี้ย เป็นเกี๊ยวปลานะครับคือข้างนอกเนี่ยจะเป็นเนื้อปลาเป็นแผ่นปลาเลยอ่ะก็คือใช้เนื้อปลาเลยข้างในจะเป็นไส้หมูสับอันนี้ก็คือเขาบอกทีเด็ดนะลองชิมหน่อยว่ะ เค็มกรึบมีความเค็มหน่อยๆมีรสชาติตัวหนังข้างนอกเนี่ยจะให้ความกรึบออกออกแรงนิดหน่อยโคตรเข้ากับไส้หมูสับข้างในเลยอร่อยราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทนะครับก็ถ้าเป็นพิเศษเนี่ยก็จะหนึ่งร้อยไปเลยพวกเกี๊ยวปลาหือกล้วยลูกชิ้นเนี่ยสามารถสั่งแยกได้เพราะว่ามาผมผมก็เห็นนะว่าคนสั่งต่างหากไปนะไปกินลวกจิ้มอะไรนะใครจะสั่งลูกชิ้นปลาเขาอร่อยจริง
ก็ไปร้อยหนึ่งไปเลย
อืม
เชฟทำเป็นผู้ดำเนินรายการเลย
อืมอร่อยเปอร์หือกล้วยหือกล้วย
โต๊ะหนึ่ง
อืม อืม อืมว่าดีเลยอุ้ยตรงตัวหนังอาจจะมีความแบบเค็มเค็มแบบมีมีความเค็มอร่อยอ่ะแต่เขาไม่ได้เค็มแบบเค็มอย่างเงี้ยแค่เค็มให้ได้รสชาติเฉยๆอ่ะอืมก็ดีก็ดีมาเดี๋ยวผมขอลองน้ำเลยแล้วกันเป็นเส้นเกี๊ยวหมี่นะครับกินง่ายๆนี่น้ำต้องกินอย่างนี้น้ำ
ชิมน้ำหน่อยชิมน้ำหน่อย
น้ำจะออกเชงๆครับนี่เป็นน้ำใสเชงๆ อืมอันเนี้ยน้ำใสเชงๆเลยจะไม่ได้โดดไปทางหวานทางพริกไทยอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีจะเป็นเชงเลยครับเชงแต่ว่าเขามีความเข้มข้นของว่าที่มันไม่ได้ออกหวานโดดออกพริกไทยโดดอะไรอย่างงี้จะเป็นเชงใส อ่ะเดี๋ยวดูดูเกี๊ยวหมี่เนี่ยผมชอบมากเลยตอนวัยเด็กเนี่ยที่นี่จะมีเป็นแค่น้ำใสกับต้มยำนะครับ
ต้มยำ
อืมแต่จริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำอ่ะลองปรุงดูรสชาติน้ำเขาอ่ะต้องบอกว่ามันเป็นรสชาติกลางๆที่แบบว่าคือถ้าเราไปเปรียบกับเฮียตงเนี้ยเฮียตงเขาจะมีความแบบเชงที่แบบเข้มข้นไปอีกทางนึงแต่เนี่ยเขาจะเป็นแบบ
อันนี้เชียงใสใช่ไหม
อ่าเชงใสแบบเด็กกลางๆอืม แต่ถ้าใครชอบเผ็ดชอบเผ็ดชอบหวานเนี่ยผมว่าต้องปรุงแต่เนี่ยเด็กกินได้เด็กชอบอันนี้ให้เด็กกินได้เลยใช่แค่หมี่ให้เด็กกินได้เลยน้ำอย่างนี้รสชาติอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเด็กเผ็ดไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับใสๆอร่อยอร่อยโอ้ดีลูกชิ้นนะผ่านกัน อืมอืม โอ้โหโดนตัวลูกชิ้นปลาแล้วรู้สึกติดใจว่ะกับตั้งชายเนี่ยใส่มาน้ำใสอ่ะเวลาน้ำใสก็อย่าให้มันใสเกินคือตรงที่ว่าผมอาจจะชอบติดว่าติดปลายผักหน่อยก็มีตั้งชายมีต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ร้านนี้เขาไม่มีผักอื่นนะไม่มีถั่วงอก
ไม่มีไม่มีเลยเหรอ
ใช่ไม่มีเขาจะใส่ไปแค่ต้นหอมเดียว
อืม อ๋อก็เป็นผักโรยอย่างเดียวเอออย่างนี้เด็กชอบเลยเนาะแต่ไม่ชอบต้นหอม <laughs> เด็กไม่ชอบต้นหอมต้องเคลียร์กันมันหน่อยนะครับจะสั่งได้สั่งได้เนาะ
แต่ดีสำหรับคนไม่ชอบถั่วงอกไง
อืมนี่เขาใส่ซอสเปรี้ยวมาเมื่อกี้ผมไม่ไม่ได้รู้ถึงความปรุงความเปรี้ยวเลยนะคือเหมือนว่าถ้ารสชาติอ่ะก็จะเหมือนแบบที่เรากินจิ้มกับขนมจีบแต่ว่าเราจิ้มน้ำจิ้มแค่บางๆแค่ให้พอรู้สึกแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องความมันความนุ่มเนี่ยคือเด่นเลยแต่ว่าเรื่องเปรี้ยวไม่ไม่ได้ไปทางเปรี้ยวที่แบบว่าฉุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้โดดขึ้นมา
ใช่ไม่ได้โดดขึ้นมามาเดี๋ยวให้เปิ้ลกินมั่งเดี๋ยวของเปิ้ลจะอืดเอามา
เส้นหมี่ต้มยำขอชิมน้ำก่อน ที่ต้มยำเขาไม่ได้ปรุงแบบปรุงแบบต้มยำจ๋านะครับผมเลยต้องใส่เป็นต้มยำจ๋าๆของผม
โอ้โหเฮ้ยนี่ใส่เผ็ดเลยโอ้โห
ต้องใส่หน่อยแล้วก็น้ำตาลนิดนึงมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
อ๋อ เมื่อกี้คือกินใบเปรี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่เปรี้ยวเลยแต่ที่นี่ต้มยำจะเป็นต้มยำแบบว่าใส่น้ำส้มสายชูนะครับไม่ได้มะนาว
อ๋อก็จะเป็นยำแบบคนจีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้มยำแบบสไตล์จีนๆไม่ได้แบบว่าไทยจ๋า
ก็คือไม่มีถั่ว
ใช่ไม่มีถั่วด้วยพอใส่เผ็ดใส่อะไรเพิ่มนะขึ้นเลย ร้านหากินยากนะครับที่แบบว่าไม่มีผักอะไรเลยส่วนมากมันต้องมีแบบถั่วงอกหรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับขอลองเถอะว่า อืมตัวขอบรสชาติดีนะเค็มหวานแบบรสชาติแบบกลมกล่อมอ่ะตัวขอบมันนะตัวน้ำซุปผมยังไม่รู้อ่ะขอไปชิมน้ำซุปเกี๊ยวหมี่อยุธยานะ
เออชิมของพี่ก่อน
อืมจะออกไปทางเค็งใสๆ มีรสชาติแต่แบบว่าไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่งครับออกกลางๆเส้นหมี่ถือว่าโอเคครับต้มยำแต่ผมอยากลองตัวนี้มากกว่าดังนั้นข้ามไปก่อนนะครับลองเป็นบะหมี่เพราะบะหมี่แห้งอ่ะเคยกินมาเยอะอยู่นะครับแต่ไม่เคยเจอใส่ซอสเปรี้ยวอันนี้เป็นเจ้าแรกนะแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยบะหมี่แห้งเนี่ยจะขายดีที่สุดก็เลยจะมาลองให้รู้ไปเลย
หอมไหม
กลิ่นมาละไอ้กลิ่นซอสเปรี้ยวอ่ะ โคตรหอมแล้วอย่างที่พี่อาร์ตบอกเลยครับความเปรี้ยวมันไม่ได้ขึ้นมาแล้วเหมือนไอ้ตัวเส้นเส้นมันกบ
เส้นดีเลยนะ
กลายว่าพอใส่ซอสเปรี้ยวมันทำให้กลิ่นหอมมากกว่าเดิมดี
ถึงว่าบะหมี่เขาขายดีมากเลยถึงก็ต้องทำสำรองไว้เลยนะ
ใช่ใช่เขาจะทำสเปลเลยนะตอนแรกอะผมคิดว่ารสชาติมันต้องเปรี้ยวมาแน่นอนแต่คือผิดผิดคาดนะมันไม่เปรี้ยว
เออ
เนี่ยมันมีกลิ่นเข้ามาเฉยครับแล้วมันทำให้เหมือนรสชาติมันอร่อยขึ้นอ่ะไปเดี๋ยวขอลองลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นนี่คีบยากมากเพราะมันเด้งแบบเด้งอ่ะ ลูกชิ้นที่นุ่มที่สุดคือเป็นลูกชิ้นปลาที่แบบนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มไปเลยครับ
อืม
อืมคือตั้งแต่ตอนถ่ายอ่ะผมเห็นสัมผัสมานะมันเหมือนมันดึงๆอ่ะผมว่าแล้วมันต้องนุ่มแล้วมันนุ่มจริงเกี๊ยวปลา อืมข้างนอกหนึบๆหน่อยข้างในเป็นหมูสับอืม โคตรดีเลยเนี่ยแล้วหมูสับข้างในรสชาติเขาดีด้วย
มีรสชาตินะเกี๊ยวปลาแกมีรสชาตินะไม่ได้แบบจืดเลย
อร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะ อืมใครสายพวกเกี๊ยวปลาแนะนำให้มาลองร้านนี้นะใครแวะมาถ่ายรูปแถวนี้นะครับลองแวะมากินได้
เป็นไงโดยรวมแล้ว
ดีแบบเวอร์ลูกชิ้นโคตรดีอาจจะต้องสั่งกลับบ้าน
เออ
ไป
โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยวันนี้หมดจริงเกลี้ยงจริงอะไรจริงนะฮะแล้วก็มีบะหมี่แห้งสั่งกลับบ้านแล้วคืออยากให้คนทางบ้านได้ลองชิมบ้างนะก็ลองมาร่วมสนุกกันนะครับสำหรับใครที่ทายถูกว่าราคาก๋วยเตี๋ยววันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะส่งบะหมี่นะฮะหยอกหยอกหยอก
โอ้โหส่งไปเนี่ยได้เปรี้ยวเลยจากไม่เปรี้ยว
เออจากไม่เปรี้ยวคุณได้เปรี้ยวแน่ครับผมก็สุดยอดได้มาลองแล้วก็ถือว่ามาถึงเขาเรียกว่า mission complete แล้วครับก็คืออร่อยอันนี้คือมาซ้ำได้เลยอร่อยจริงอร่อยจริงยิ่งบะหมี่เนี่ยโคตรดีใครมาเนี่ยผมอยากแนะนำให้ลองสั่งบะหมี่แห้งเนี่ยมาลองก่อนเลยนะครับก่อนที่คุณจะไปเดินตัวกินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะผมอยากให้ลองบะหมี่แห้งก่อนเพราะบะหมี่แห้งดีมากจริงๆนะครับคือลูกชิ้นปลาดีเส้นดีคือหมูสับดีไม่ต้องปรุงอ่ะวันนี้แทบไม่ต้องปรุงเลยไม่ปรุงเลยดีกว่าก็มาไม่ยากด้วยร้านนี้นะเปิดสามโมงปิดสามทุ่มนะครับทุกวันนะฮะร้านอยู่เส้นถนนทรงวาดนะครับแขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์นะครับหรือว่าใครจะนั่งเรือมาได้นั่งเรือมาลงที่ท่าน้ำท่าเรือราชวงศ์ถ้าจากท่าน้ำราชวงศ์เดินตรงมาปุ๊บเลี้ยวขวายิงยาวเลย
ปากซอยมีเซเว่น
อ่าปากซอยมายิงยิงยาวมาเลยแล้วก็ก่อนจะมาถึงร้านนี้ก็อาจจะแวะคาเฟ่คาเฟ่อะไรก่อนนะก็
ถ่ายมาถ่ายรูปมาอะไรก่อน
ครับผมถ้าอยากกินของหนักๆเลยก็มานี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเดินเล่นกันอีกที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยคือไม่ได้เห็นนานเนาะเนี่ยที่เปิ้ลมันนั่งตรงมุมเนี้ยจริงๆอ่ะผมต้องนั่งมุมตากล้องใช่ป่ะแต่ตากล้องมันเลือก
ไม่ใช่ให้ถ่ายเห็นข้างหลังไง
คือมันมองอ่ะเมื่อกี้แม่งก็บอกนางฟ้าโอ้ยนางฟ้านอกจากอิ่มท้องแล้วยังอิ่มตาอีกตากล้องนะครับวันนี้คือแบบมันชั่วร้ายจริงๆครับมัน
ให้ถ่าย ให้ถ่ายเห็น background ข้างหลังเป็นร้านไง
เออ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ background ค่อนข้างดีเดินผ่านไปผ่านมานี่ขาวพอๆกับลูกชิ้นปลาเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Art Eat Eat Art ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับเปอร์ด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราพยายามหาของอร่อยอร่อยนะฮะก็จะเป็นแนวแบบว่าต้มเลือดหมูอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้เราเริ่มละทยอยเปลี่ยนเปลี่ยนการกินแล้วแล้วก็ฝากดูคลิปโจ๊กอาม่าด้วยนะเขาบอกว่าช่วงนี้โจ๊กอาม่าโบราณเนี่ยแฟตโต๊ะทุกวันเนี่ยกำลังมาซึ่งเราอ่ะเคยลงไปแล้วแต่ว่าช่องเก่าเราบินตอนนี้ผมลงใน YouTube ให้แล้วแล้วก็ใครที่อยากดูใน Facebook ก็ดูดูได้หมดทุกช่องทางเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ